ปลาทองท่องนิยาย
บทที่หนึ่งร้อยหก ขณะที่ฉีซั่วนำคนคุ้มกันสามคนขึ้นเขาไป หลินเห่าก็กำลังหลับตาพักเอาแรง ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวที่ด้านนอกถ้ำ นางรีบลืมตาจับจ้องทันใดนั้น ที่ปากถ้ำก็มีแสงลอดเข้ามา ไม่นานก็กลับสู่ความมืด คนผู้หนึ่งงนเงินซนเซล้มลงเข้ามา เป็นสตรีนางหนึ่ง ชายที่จับตัวหลินเห่าเดินตามหลังมาติดๆข้างหลัง ยื่นมือออกไปลากหญิงสาวที่ล้มลงไปกองกับพื้น เดินมาทางหลินเห่าไม่พูดอะไรสักคำ หญิงสาวเดินโซซัดโซเซมาตามแรงลากของชายผู้นั้น นางส่งเสียงร้องไห้กระซิกกระซิกอย่างเจ็บปวด หลินเห่าจ้องมองสตรีที่ยิ่งเดินยิ่งเข้าใกล้เข้ามา ตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ นึกไม่ถึงว่าจะเป็นจูจาอี้ จูจาอี้ สหายสนิทของเฉินอี้คุณหนูใหญ่จวนไหวอานปัว และเป็นสหายกับหลินเห่า ทันทีที่เห็นหลินเห่า นางก็ตกใจเช่นเดียวกัน อาเฮา อาเฮา เทียบกับหลินเห่าที่ถูกม้วนผ้ายัดเอาไว้ในปาก จูจาอี้ยังมีอิสระในการพูด ภายใต้ความรู้สึกตกตะลึง นางเรียกชื่อหลินเฮาออกมาอย่างติดขัดขัด หลินเฮาหันไปมองชายคนนั้นโดยไม่รู้ตัว การเคลื่อนไหวของชายคนนั้นหยุดไปครู่หนึ่ง สายตาเย็นเยียบกวาดตามองคนทั้งสอง เขามัดจูจาอี้กับหลินเฮาติดกันในท่าชนหลัง เจ้าเป็นใครกันแน่ เหตุใดจึงจับตัวข้าและอาเฮามาไว้ที่นี่ จูจาอี้เอ่ยเสียงสะอื้น เจ้าก็อยากถูกอุดปากด้วยเหมือนกันถือ ชายคนนั้นถามขึ้นด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ สายตาที่มองจูจาอี้ไม่เหมือนสายตาที่มองสาวน้อยแรกแย้ม คล้ายกับมองดูหินก้อนหนึ่ง ไม้กระยาตนหนึ่ง จูจาอี้ถูกสายตาที่เย็นเยือกทำให้ตกใจกลัว ไม่กล้าส่งเสียงออกมาอีก ภายในถ้ำเกิดความเงียบชั่วขณะหนึ่ง ได้ยินเสียงลมภูเขาหวีดหวิว เสียงร้องของสัตว์ป่าคำรามอยู่ไกลๆ เมื่อตกค่ำเป็นเส้นทางที่หากเลือกได้ คนจะต้องหลีกเลี่ยง หลินเฮาไอออกมา พอถูกอุดปากเอาไว้ทำให้ไอออกมาโดยไม่มีเสียง ลมหายใจที่ถูกอุดเอาไว้ในลำคอ ดูเหมือนจะหยุดลงเมื่อใดก็ได้ จูจาอี้ลืมความกลัวไปชั่วขณะ นางหันหลังชนกับหลินเฮา ทำให้มองเห็นท่าทางนางไม่ชัด ร้องได้ด้วยความตกใจ อาเฮา เจ้าเป็นอะไรไป เสียงที่ตอบกลับมาทำให้คนฟังรู้สึกว่าเป็นเสียงไอที่อู้อี้หนักกว่าเดิม จูจาอี้ตกใจจนทนไม่ไหว ได้แต่หันไปขอความช่วยเหลือจากชายคนนั้น ช่วยเอาผ้าที่อุดปากนางออกหน่อยเถิด พวกเราสัญญาว่าจะไม่ร้องตะโกนเสียงดัง อีกอย่างที่นี่ก็เปล่าเปลี่ยวไร้ร่องรอยผู้คน ต่อให้ตะโกนจนคอแตกก็ไม่มีใครได้ยิน ไม่รู้เป็นเพราะคำขอร้องของจูจาอี้ได้ผล หรือว่าเสียงสำลักอู้อี้ของหลินเฮาสะเทือนหูเขา เขาไม่พูดอะไรสักคำ เดินมาดึงม้วนผ้าที่อุดปากหลินเฮาออก เมื่อปากเป็นอิสระ หลินเฮาหอบหายใจเข้าออกเสียงดัง เสียงไอหยุดลงแล้ว น้ำ นางมองไปทางชายคนนั้น ริมฝีปากสั่นระลิกแทบไม่มีสีเลือด ชายคนนั้นกวาดตามองหลินเห่าแวบหนึ่ง ก่อนจะก้าวขาออกไปข้างนอกเถาวัลย์ถูกเลิกขึ้น ชั่วขณะหนึ่งภายในถ้ำมีแสงสว่างลอดเข้ามา กลับคืนสู่ความมืดอย่างรวดเร็ว หลินเห่าเงี่ยหูฟัง เสียงฝีเท้าเบาๆหายไปอย่างรวดเร็ว อาเห่า เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร เมื่อไม่มีคนอื่น จูจ่าอี้ก็ถามอย่างอดรนทนไม่ไหว ข้าไปเยี่ยมลูกพี่ลูกน้อง คนผู้นี้แอบขึ้นรถม้าของข้า แล้วก็จับตัวข้ามาที่นี่ หลินเห่าเล่าสถานการณ์ให้ฟังโดยย่อ แต่ว่าได้ใจความ แล้วนางถามจูจ่าอี้กลับ เรื่องของข้าก็คล้ายๆกับเจ้า ข้าไปเดินเล่นร้านตัดเสื้อ ตอนที่กำลังขึ้นรถม้ากลับจวน ถูกเขาจับตัวมา หลินเห่าถามให้แน่ใจอีกครั้ง ตอนที่จูจ่าอี้ถูกชายคนนั้นจับตัวมา เป็นช่วงเวลาที่ชายคนนั้นออกจากที่นี่ไปประมาณหนึ่งชั่วยาม อาเห่า เหตุใดเขาจึงจับตัวพวกเรามา หรือว่าวางแผนจ้องจับตัวพวกเราไว้นานแล้ว หลินเห่าจ้องไปที่ปากถ้ำใส่หน้าเบาๆ ข้ารู้สึกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ เรื่องบังเอิญ ตอนที่เจ้าส่งเสียงเรียกชื่อข้า ชายคนนั้นก็ตกใจ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้มาก่อนว่าพวกเรารู้จักกัน อีกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ข้าไปเยี่ยมเยียนลูกพี่ลูกน้อง และเรื่องที่เจ้าไปเดินเล่นร้านตัดเสื้อ รวมไม่ใช่เรื่องที่วางแผนเอาไว้ล่วงหน้า เขาไม่ใช่เซียน เขาจะสามารถจับตัวเป้าหมายสองคนที่หมายตาเอาไว้นาน ในระยะเวลาสั้นๆได้อย่างไร จูจาอี้กระพริบตาปริบๆ อยู่ๆก็มีปฏิกิริยาตอบโต้ขึ้นมา เจ้าหมายความว่าพวกเราเป็นคนดวงซวยอย่างแท้จริงทั้งสองคน คนผู้นี้เจาะจงลงมือกับหญิงสาวที่มีฐานะดี พวกเราถูกจับตัวมาพอดี หลินเห่านิ่งไป ในสายตานางจูจาอี้น่าจะโชคไม่ดี ส่วนนางนั้นไม่แน่ ไม่อยากให้จูจาอี้คลายความระมัดระวังตัว นางเอ่ยเตือนเบาๆ อาอี้ ข้ารู้สึกว่าคนผู้นี้ไม่ได้ต้องการเงิน จูจาอี้ตกใจ ไม่ต้องการเรียกค่าไถ่ อย่างนั้นจะเป็นอะไรได้ เขาบอกแล้วว่าสามวันให้หลัง ให้โจรข้านำเงินค่าไถ่มาวางไว้ที่วัดร้างบนเขา เป็นความรู้สึก คนผู้นี้ทำให้ข้ารู้สึกว่าเขาจะหักคอคนเมื่อไหร่ก็ได้ สำหรับการคาดเดาเกี่ยวกับเรื่องที่โรงหมอและท่านหมอไม่สะดวกให้จูจาอี้รับรู้ด้วย หลินเฮาได้แต่บอกเป็นเพียงความรู้สึก จูจาอี้เชื่ออย่างไม่มีข้อกังขา ในใจนางหลินเฮาคือคนที่สามารถแก้ไขปัญหาแทนสหาย เรื่องการแต่งงานในสภาพที่เลวร้ายเช่นนั้นได้ เป็นคนที่พึ่งพาได้คนหนึ่ง ไม่มีทางแกล้งพูดให้คนตกใจกลัว เมื่อเป็นเช่นนี้นางก็ยิ่งหวาดกลัวมากขึ้นแล้ว อาเฮา คนผู้นั้นไปเอาน้ำกลับมา เป็นไปได้หรือไม่ว่า เป็นไปได้หรือไม่ว่าจะลงมือกับพวกเรา ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ สรุปแล้วอย่ายุให้เขาโกรธ เราดูสถานการณ์ไปก่อน เสียงของหลินเฮาแม้จะสงบราบเรียบ แต่ในใจกลับรู้สึกไร้ซึ่งเรี่ยวแรง กลับเพิ่มขึ้นสูง ไม่ใช่ว่าท้อถอย แต่ตกในสภาพอับจนหนทางเช่นนี้ นางเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรจริงๆ ครั้งนี้ไม่เหมือนคราวที่นางกับพี่สาวถูกโจรจงใจจับตัวไป ในตอนนั้นนางมีความสามารถหลบหนีเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นปลาเนื้อ รอให้คนฆ่าแกง ถ้าหากอาซัวสามารถตามหาเจอก็คงดี หลินเฮาที่ไม่เคยคิดจะพึ่งพาคนอื่นทว่าในทางเวลาที่นางอับจนหนทางเช่นนี้ เพียงพอจะทำให้นางรอคอยให้สวรรค์ส่งคนที่อยู่ในใจลงมาช่วย แต่สติสัมปชัญญะของนางบอกว่านางกำลังเพ้อฝัน สถานที่แห่งนี้เป็นเทือกเขาทอดตัวยาวเหยียด ต้นไม้รกครึ้ม ใบไม้หนาทึบ แม้ว่าคนนับสิบนับร้อยเข้ามาตามหา ก็ยากจะหาตัวเจอ ในระยะเวลาสั้นๆยิ่งไปกว่านั้น พวกนางตกอยู่ในมือคนร้าย แม้อยากจะออกตามหาแต่ก็คงพะวักพะวนว่าคนร้ายจะรู้ตัว ทำให้ไม่กล้าตามหาเป็นวงกว้าง ได้แต่หวังพึ่งคนไม่กี่คน อยากจะค้นหาสถานีให้เจอกระดังงมเข็มในมหาสมุทร อาเฮาเจ้ายังกระหายน้ำอยู่หรือไม่ หลังจากนิ่งไปพักใหญ่ จูจาอี้ก็ถามขึ้น สำหรับหญิงสาวผู้นี้ เรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดที่เคยประสบมาก็คือ พูดคุยซุบซิบกับเหล่าสหายถึงเรื่องอื้อฉาวของผิงจาหัวซื่อจือ อันตื่นเต้นเร้าใจ ความเงียบในดวงตาของหลินเฮาทำให้นางยิ่งหวาดหวั่น ต้องพูดอะไรที่ทำให้เบาใจสักหน่อย นิดหน่อย แล้วเจ้าเล่า ข้ากระหายน้ำ เสียงจูจาอี้แหบแห้ง อดทนรออีกนิด คนผู้นั้นจะต้องนำอาหารและน้ำดื่มมาแน่ หลินเฮาปลอบใจจูจาอี้ แต่ในใจกลับจมดิ่งลงไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าหากลางสังหรณ์ของนางไม่ผิดพลาด เป้าหมายที่แท้จริงของคนผู้นั้น ก็คือต้องการเอาชีวิตนาง จะมาสนอะไรกับเรื่องการหิวของพวกนาง ทั้งสองคนรออยู่เช่นนี้ รอจนฟ้าเปลี่ยนสีเป็นยามค่ำคืน ด้านนอกปากถ้ำมีเสียงความเคลื่อนไหว ทั้งสองคนหันไปมอง เห็นคนผู้หนึ่งเดินเข้ามา บนไหล่แบกของสิ่งหนึ่งเอาไว้ ไม่รอให้หลินเฮาดูจนแน่ใจ สิ่งที่เขาแบกไว้คืออะไรเขาก็โยนสิ่งนั้นลงพื้น เสียงร้องด้วยความเจ็บดังขึ้น นึกไม่ถึงว่าที่ถูกโยนลงพื้นจะเป็นหญิงสาวอีกคนหนึ่ง ทีแรกดูเหมือนว่านางสลบไป ถูกเหวี่ยงให้ตื่นขึ้นมาเช่นนี้ ชั่วขณะหนึ่งจึงยังมึนงง ไม่เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เจ้าเป็นใคร ข้าจะบอกให้นะว่าพ่อข้าเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองหลวง เจ้าทำเช่นนี้กับข้า เขาต้องไม่ปล่อยเจ้าไปแน่ มือใหญ่ข้างหนึ่งที่ยื่นออกมา บีบลำคอละหงของหญิงสาวเอาไว้ เสียงเตือนราบเรียบดังขึ้น ข้าไม่ถือสา หากได้เงินค่าไถ่น้อยลงส่วนหนึ่ง เจเจ้าหมายความว่าอะไร หญิงสาวท่าทางแข็งนอกอ่อนใน เสียงเบาลง ชายคนนั้นไม่ได้สนใจหญิงสาว เมื่อมัดนางเรียบร้อย เขาหยิบเอาแป้งทอดแห้งๆก้อนหนึ่งออกจากอกเสื้อ แล้วค่อยๆเคี้ยว ภายในถ้ำไม่ได้จุดไฟ ความหนาวเย็นห่อหุ้มทุกคนเอาไว้ หญิงสาวทนไม่ไหว เปิดปากอ้อนวอน ขอร้องละ เจ้าปล่อยข้าไปเถิด ข้าจะให้ท่านพ่อข้าให้เงินเจ้าเยอะๆ ชายคนนั้นเลิกคิ้วมองหญิงสาว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโมโหที่นางส่งเสียงดังเอะอะโวยวาย หรือว่าเพราะเหตุผลอื่น เขาก้าวขาเดินออกไป เมื่อไม่มีชายผู้นั้นอยู่ด้วย จูจาอี้จึงถามหญิงสาวที่ถูกมัดอยู่อีกด้านหนึ่งเสียงเบา เจ้าเป็นคนของตระกูลใด ถูกจับตัวมาได้อย่างไร หญิงสาวดวงตาลุกวาว เจ้าเป็นใคร เหตุใดข้าต้องบอกเจ้าด้วย จูจาอี้งุนงง แม่นางคนนี้ยังทำท่าโอหังอวดดี หลินเห่าไม่ได้มองทั้งสองคนสนทนากัน สายตายังคงคอยมองออกไปข้างนอก ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาค่ำ แสงภายในถ้ำมืดมิด ยิ่งทำให้คนรู้สึกร้อนใจเป็นกังวล จูจาอี้กับแม่นางที่มาใหม่ทะเลาะกันเสียงเบา ยังไม่มีใครยอมใคร อาเห่าเจ้าว่านางไม่เข้าใจสถานการณ์ใช่หรือไม่ ยังนึกว่าอยู่จวนตนเอง พวกเจ้ารู้จักกัน หญิงสาวที่ถูกจับมัดเอาไว้อีกด้านหนึ่ง สามารถเห็นหลินเห่ากับจูจาอี้ได้ทั้งสองคน เอ้า เหตุใดเจ้าไม่พูดเล่า จูจาอี้เองก็รู้สึกว่าหลินเห่าเงียบไปนาน ไม่ส่งเสียงออกมาเสียที จึงอดรู้สึกเป็นห่วงไม่ได้ อาเห่า เจ้าเป็นอะไรไป หลินเห่าดึงสายตาที่เพ่งมองสิ่งอื่นกลับมา มองไปยังแม่นางน้อยท่ามกลางแสงที่มืดสลัว มองเห็นใบหน้าอีกฝ่ายไม่ชัดเจน เห็นเพียงใบหน้ากลมๆเหมือนผลพิงกัว และถึงแม้มองเห็นไม่ชัด ก็ยังรู้สึกได้ถึงความยโสโอหังของนาง หลินเห่าลังเลอยู่ในใจ ค่อยๆยกมุมปากขึ้น ข้าคือแม่นางรองหลินแห่งจวนแม่ทัพ คนที่อยู่กับข้าก็คือจูจาอี้ คุณหนูสี่แห่งจวนอี้ชุนปัว นางรู้สึกได้ว่าแม่นางคนนี้นิสัยเอาแต่ใจ ก่อนที่จะขอร้องอะไร บอกฐานะครอบครัวนาง ให้นางมีความมั่นใจมากขึ้นสักหน่อยจะดีกว่า เป็นอย่างที่คิด หลังจากหลินเห่าแนะนำฐานะของตนเองกับจูจาอี้ เห็นได้ชัดว่าอารมณ์อึดอัดฟึดฟัดของนางก็เบาลง นางตอบกลับเสียงเบา ข้าชื่อฉือไฉอิน บิดาข้าร่ำรวยที่สุดในเมืองหลวง ทำการค้ากับวังหลวง แม่นางฉือ คงรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ดีกระมัง ฉือไฉอินพยักหน้าเล็กน้อย ข้ารู้ คนใดผู้นั้นต้องการให้ที่บ้านข้าเตรียมเงินค่าไถ่สามวันให้หลัง ได้รับเงินค่าไถ่ก็จะปล่อยตัวคน กล่าวมาถึงตรงนี้ใบหน้าฉือไฉอินก็เต็มไปด้วยความอึดอัดกัดกลุ้ม อยู่ในสถานการณ์ที่น่าหวาดกลัว หากผีหลอกสามวันต้องตายแน่ๆ แต่ถ้าหากเขาไม่ปล่อยเล่า ภายในถ้ำที่มืดลงมากกว่าเดิม หลินเฮาเอ่ยถามเสียงเบา ฉือไฉอินสีหน้าแข็งทื่อ ไม่ไม่ไม่ปล่อยตัวหมายความว่าอะไร เขากักตัวพวกเราเอาไว้ไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์จริงๆ หลินเฮาไม่ได้ขัดคำ แต่นางกลับเปลี่ยนน้ำเสียง พวกเราเห็นหน้าเขาแล้ว พวกเขามีความโหดเหี้ยมพอที่จะลงมือ ได้เงินค่าไถ่ไปแล้ว ยังคืนให้อีกสามศพก็เป็นไปได้ ฉือไฉอินตื่นตกใจยังเห็นได้ชัด ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกกระมัง เขาได้เงินค่าไถ่ก็คงรีบหนีไปให้ไกล หากทำร้ายพวกเราจริงๆ จวนพวกเราต้องไม่ยอมเลิกลาแน่ เขาจะหาเรื่องเดือดร้อนใส่ตัวไปทำไมกัน น้ำเสียงของสาวน้อยฟังดูไม่น่าเชื่อถือ ไม่ใช่หาเหตุผลให้คนร้าย แต่ในความเป็นจริงของคนที่ตกในสถานการณ์ลำบาก ไม่ยอมเชื่อว่าอาจเกิดเรื่องเลวร้ายกว่าที่คิด หลินห่าวเข้าใจข้อนี้ จึงเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน คู่หมั้นของข้ามีฝีมือในการเขียนภาพมาก สามารถเขียนภาพเหมือนจากคำบอกเล่าของคนได้ ถ้าหากคำนึงถึงข้อนี้ เจ้าคิดว่าเขาจะไม่มีทางฆ่าคนปิดปากอยู่อีกหรือไม่ เฉือชายอินได้ฟังคำของหลินเฮาสีเลือดบนใบหน้าจางหายไปจนหมดสิ้น เช่นนั้นพวกเราควรทำอย่างไรดี จู่ใจอินก็ถามขึ้นอย่างอดไม่ไหว ใช่แล้วอาเฮาพวกเราควรทำอย่างไรดี พวกเราต้องช่วยเหลือตนเอง เสียงของหลินเฮาแผ่วเบา กลับมีพลังทำให้คนสงบใจลงได้ ช่วยเหลือตนเองอย่างไร จู่จ่าอี้กับฉือชายอินถามไปเสียงเดียวกัน หลินเฮาลดสายตาลง แม่นางฉือ เจ้าดูที่ข้างเท้า ตรงนั้นมีปิ่นปักผมอยู่อันหนึ่ง น่าจะเป็นของเจ้า ฉือชายอินมองไป ปิ่นปักผมของนางหล่นอยู่ที่พื้นจริงๆ ไม่รู้ว่าหล่นไปตอนไหน เป็นของข้า นางตื่นเต้นเล็กน้อย แต่ไม่รู้ว่าตื่นเต้นอะไร แม่นางฉือ เจ้าลองเตะมันมาทางมือของข้า มือของหลินเฮาที่ถูกมัดไพล่หลังขยับยุกยิก ฉือชายอินมองไปทีหนึ่ง เกิดความรู้สึกสว่างวาบเข้าใจในความหมายของหลินเฮา เจ้าจะใช้ปิ่นปักผมตัดเชือกให้ขาด นางถามเสียงเบา หลินเฮาพยักหน้า ฉือชายอินมองปิ่นปักผมที่ตกอยู่ข้างเท้านิ่ง สีหน้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา นางอยู่ห่างจากหลินเฮาไม่มาก แต่ปิ่นปักผมไปหานางไม่น่ายากเย็น แต่หากหลินเฮาใช้ปิ่นปักผมตัดเชือกขาดแล้ว หนีไปคนเดียวจะทำอย่างไร ปิ่นปักผมอันนี้ แทนที่จะให้คนอื่นเอาชีวิตรอด เหตุใดไม่ใช้ช่วยชีวิตตนเองเล่า สายตาหลินเฮาไม่วอกแวก นางจ้องฉือชายอินไม่วางตา เห็นสีหน้านางแปรปรวนคิดไม่ตก จะไม่รู้ความคิดของอีกฝ่ายได้อย่างไร คำพูดบางคำก็น่าอับอายหากพูดมันออกมา หลินเฮาไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายคัดค้าน รีบชิงลงมือเปิดปากก่อน ปิ่นอันนี้เป็นโอกาสช่วยชีวิตของพวกเรา ปิ่นปักผมเป็นของแม่นางฉือ ดังนั้นแม่นางฉือใช้มันช่วยเหลือตนเองก่อนเหมาะสมที่สุด คำพูดนี้ฟังเข้าหู ความคิดไร้ของฉือชายอินถูกกดลงไปหลายส่วนโดยไม่รู้ตัว หลินเฮารู้ว่าแม่นางที่มีนิสัยหยิ่งยโสอวดดีเช่นนี้ ต้องใช้ไม้อ่อน หากเป็นเวลาปกติรับมือกับอีกฝ่าย ไม่มีความจำเป็นต้องโอนอ่อนให้ แต่ในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย มีอาจไม่ใช้ได้ หลินเฮาใช้น้ำเสียงสุภาพนุ่มนวล ขาของพวกเราล้วนถูกมัดไว้ ปิ่นอันนั้นหล่นอยู่ที่ข้างเท้าแม่นางฉือพอดี แม่นางฉือเตะปิ่นมาหาข้าได้ง่าย แต่เตะเข้ามือตนเองเกรงว่าจะยากจับเอาไว้ได้ ฉือชายอินเม้มปาก ในเวลานี้นางใจเย็นลงแล้ว ยังมีอีก สิ่งที่ใช้มัดมือข้าเอาไว้เป็นผ้าเช็ดเหงื่อ ไม่ใช่เชือก ข้าใช้ปิ่นที่มีโอกาสคลายปมออกได้ง่าย หากข้าคลายมัดได้ ข้าไม่มีทางทิ้งพวกเจ้า สำหรับจูจาอี้ ฉือชายอินตอนที่เข้ามาในถ้ำ สองมือของพวกนางยังเป็นอิสระ แต่ตอนที่หลินเห่าเข้ามาในถ้ำ สองมือถูกผ้าเช็ดเหงื่อมัดเอาไว้ รอจนใช้เชือกในถ้ำมัดนางเอาไว้กับก้อนหิน แม้ข้อมือจะถูกมัดเอาไว้สองรอบด้วยเชือก แต่วิธีการมัดไม่เหมือนกันกับพวกนาง ขอเพียงนางใช้ปิ่นปักผม ตัดผ้าเช็ดเหงื่อขาด คลายมัดจากผ้าได้ สองมือก็มีช่องว่างมากพอจะคลายปมเชือกได้ คำพูดนี้ของหลินเฮาขจัดความระแวงของชือชัยอินไปจนหมดเกลี้ยง อย่างนั้นก็ได้ ขอเพียงเจ้าไม่ลืมคำพูด ชือชัยอินขยับปลายเท้า เตะปิ่นปักผมจู่ๆก็หยุดความเคลื่อนไหว หากเจ้าเปลี่ยนใจจะทำอย่างไร จู่จ่าอี้รำคาญความอิดออดของนาง เอ่ยเสียงเบา เจ้าพอได้หรือยัง อย่าถ่วงเวลา รอคนผู้นั้นกลับมา ก็เสียโอกาสดีนี้ไปแล้ว ข้ากับอาหาไม่พูดจาส่งเดช เจ้าไม่เชื่อจะให้นางสาบานหรือ อย่างนั้นข้าสาบาน อาเฮา หลินเฮายิ้มบาง ไม่เป็นไร ไม่คิดจะเปลี่ยนใจอยู่แล้ว นางสาบานด้วยความสมัครใจ ดวงตาที่งดงามจับจ้องแม่นางที่อยู่ตรงข้าม เฉือชายอินปล่อยความลังเลครั้งสุดท้ายทิ้งไป เกร็งปลายเท้าแล้วใช้แรงเตะ ปิ่นปักผมถูกเตะมาอยู่ข้างมือหลินเฮา แม่นยำเสียจริง หลินเฮาโค้งริมฝีปาก เอ่ยปากชม เฉือชายอินไม่เคยถูกเด็กผู้หญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกันชมอย่างจริงใจเช่นนี้มาก่อน สายตามองไปทางอื่น แต่มุมปากอดยกยิ้มไม่ได้ ข้าเล่นชูจี้ฝีมือไม่เบา มีหน้า หลินเฮาทำเป็นคล้อยตาม นางกำลังพุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่ปิ่นปักผม แม้ปิ่นจะตกอยู่ใกล้มือ แต่สองมือที่ถูกมัดเอาไว้ด้วยผ้าและเชือก ขยับได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เสียแรงไปมากกว่าจะหยิบปิ่นอันนั้นเอาไว้ในมือได้ เมื่อปิ่นอยู่ในมือก็มีทาง ผ้าเช็ดเหงื่อไม่ทันทนต่อของแหลมคมเช่นนี้ ไม่นานก็ถูกตัดขาด คลายผ้ามัดออกในที่สุด สองมือหลินเฮาเป็นอิสระ จากนั้นก็แก้มัดเชือก แม้ใช้แรงไม่น้อยแต่ยังไม่หมดหวัง ผ่านไปสองเคอหลินเฮาก็พูลมหายใจ ในที่สุดก็แก้มัดได้แล้วกลัวว่าชายคนที่ออกไปไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อใด นางจึงไม่กล้าโยนเชือกทิ้ง รักษาท่าทางให้เหมือนถูกมัดอยู่เหมือนเดิม และช่วยจูจาอี้แก้มัดเชือก ดีที่ในถ้ำค่อนข้างมืด มองด้วยสายตาเห็นไม่ชัด เช่นนี้ถือว่าได้เปรียบ ผ่านไปอีกราวสองเคอ เสียงดีใจของจูจาอี้ก็ลอยมา แกออกแล้ว สองคนมองไปทางฉือชัยอินที่ไม่ส่งเสียงมาสักพัก ได้ยินเสียงลมหายใจยาวสม่ำเสมอ นึกไม่ถึงว่านางหลับไปแล้ว จูจ่าอี้ปากอ้าตาค้าง ผ่านไปครู่หนึ่งจึงหันไปถามหลินเฮาด้วยความงุนงง อาเฮา เชือกนั่นจะช่วยนางแก้ออกหรือไม่แก้ดี หรือว่ารอนางตื่นก่อนเถิด จูจ่าอี้ถอนหายใจ ใช่ใช่ ตื่นค่อยมาค่อยว่ากัน ภายในถ้ำเงียบเสียงลงทันใด หลินเฮากับจูจ่าอี้นั่งหันหลังชนกัน แม้จะเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแต่แทบไม่ง่วงสักนิด คนผู้นั้นไม่รู้ออกไปทำอะไร จะกลับมาเมื่อใดก็ไม่รู้ สถานการณ์เช่นนี้แม้จะง่วงเหงาหาวนอน แต่เกรงว่าจะมีแต่แม่นางฉือผู้เดียวที่ทำได้ มีเสียงฝีเท้าก้าวเบาๆ หากหลับไปแล้วย่อมไม่ได้ยิน แต่หลินเฮากับจูจ่าอี้ทั้งคู่ไม่ได้หลับ ชั่วขณะนั้นทั้งสองตัวก็แข็งทื่อ ปิดเปลือกตาลงแกล้งทำเป็นหลับ เสียงฝีเท้าหยุดลง หลินเฮาแม้จะหลับตาทั้งสองข้าง แต่ก็สามารถรับรู้ถึงสายตาเยือกเย็น ที่จ้องมาที่ใบหน้าของนางในเวลานี้ได้ นางพลันอดรู้สึกอิจฉาฉือชัยอินที่ดับสบายไม่ได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องดังขึ้น อย่าฆ่าข้า จวนข้าจ่ายสองหมื่นตำลึง หลินหาวรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าจูจาอี้ที่นั่งพิงถังอยู่ตัวสั่น นางเกือบจะลืมตาแล้ว หรือว่าชายผู้นั้นจะทำร้ายฉือไฉอิน ความคิดนี้ผุดขึ้นในใจหลินหาวและจูจาอี้พร้อมกัน แต่ได้ยินเสียงลมหายใจยาวเหยียดกว่าเดิมลอยมา เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ค่อยๆไกลออกไป จากนั้นก็มีลมเย็นพัดกรูเข้ามาแล้วจางหายไป ชายผู้นั้นเดินออกไปแล้ว ภายในถ้ำเงียบสงัด ทำให้ได้ยินเสียงลมหายใจชัดเจน ถึงขนาดแยงหูคน ครูใหญ่ๆเสียงจูจาอี้ก็ดังขึ้น อาเฮา ข้ารู้สึกง่วงแล้วเหมือนกัน เสียงลมหายใจเข้าออกยาวๆนั่น เป็นดังเพลงกล่อมนอนแท้ๆ หลินเฮาถอนหายใจ นอนเถิด เมื่อชายผู้นั้นออกไป จิตใจผ่อนคลายความเครียดลง นางเองก็ฝืนไม่ไหวอีกต่อไป ลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ภายในถ้ำแสนเงียบงัน แสงค่อยๆเปลี่ยนสี ฟ้าค่อยๆสว่างแล้ว หลินเฮาตื่นเป็นคนแรก นางขยับตัวเบาๆจูจาอี้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เมื่อมองเห็นสถานการณ์ภายในถ้ำได้อย่างชัดเจน จูจาอี้ก็ถอนหายใจ ข้าตกใจเกือบตาย นึกว่าคนผู้นั้นเข้ามาอีกแล้ว นางผ่อนคลายลงเล็กน้อย มองไปทางฉือชายอิน ก็อดตาค้างไม่ได้ ยังหลับอยู่อีก เรียกอยู่สองสามที ฉือชายอินค่อยๆตื่นขึ้นมา ทันทีที่แม่นางรู้สึกตัว ปฏิกิริยาแรกก็คือเด้งตัวขึ้น แต่ติดเชือกที่มัดเอาไว้แน่นจนเจ็บ จึงนึกถึงสถานการณ์ตรงหน้าออก เจ้านอนหลับได้เก่งจริงๆ จูจาอี้เอ่ยขึ้นอย่างเย็นชาประโยคนึง ขณะนั้นก็นึกไม่ออกว่าเป็นความนับถือหรือละอาใจกันแน่ ฉือชายอินมองไปที่ปากถ้ำ เสียงที่กดให้ต่ำมีเพียงความตื่นเต้น แกเชือกออกแล้วหรือยัง เห็นหลินเห่าพยักหน้านางก็ดีใจ แต่ต่อมาสีหน้าก็เปลี่ยนเล็กน้อย แล้วเหตุใดเจ้าไม่ช่วยแก้เชือกให้ข้าเล่า จูจาอี้กรอกตามองบน แล้วหันไปมองนาง ตอนที่จะแก้เชือกให้เจ้า เจ้ากำลังหลับอยู่ อย่างดีที่ไม่ได้แก้เชือกให้ ตอนนั้นเจ้าเพิ่งจะทำท่าลุกขึ้น หากแก้เชือกให้แล้ว คงถูกคนผู้นั้นจับได้แล้ว ฉือชายอินหน้าแดง แต่ปากไม่ยอมเป็นผู้แพ้ นอนหลับแล้วอย่างไร ข้าก็แค่นอนเอาแรง ตอนที่คนร้ายเข้ามา เจ้ายังละเมออยู่เลย จูจาอี้ปลายตามองดูดูแคลน เงินค่าไถ่ตัวเจ้าน้อยไปหรือยังไร เสนอเพิ่มราคาให้เขาเอง แสงจากปากถ้ำสว่างวาบ ชายผู้นั้นเดินเข้ามาทีละก้าว จูจาอี้กับเฉือชายอินหุบปากฉับ หลินหาวรู้สึกได้ชัดเจนว่าจูจาอี้ตัวสั่น ตัวนางเองก็สั่น ตอนนี้ในถ้ำสว่างแล้ว หากชายผู้นั้นตรวจพบความผิดปกติ คงทำได้เพียงสู้ตายเท่านั้น ชายผู้นั้นไม่เอ่ยปากพูดอะไร ดูเหมือนไม่ได้สนใจบรรยากาศที่ตึงเครียดขึ้นมาเมื่อเขาปรากฏตัว เขานั่งลงพิงผนังถ้ำ ควักเอาแป้งทอดขึ้นมากิน แป้งทอดดูแห้งแข็ง แต่กลับทำให้ทั้งสามคนเริ่มหิว ฉือชายอินเม้มปากที่แห้งกรังของนาง ทำใจกล้าถามขึ้น เออ ให้ข้ากินอะไรหน่อยได้หรือไม่ ชายผู้นั้นเหลือบมองนาง จากนั้นก็แทะแป้งทอดต่อไปเงียบๆ ฉือชายอินเป็นหญิงสาวที่อุดมสมบูรณ์ ไม่เคยกินของไม่ดีเลยสักครั้ง นางกัดปากเมื่อไม่ได้แป้งทอดมากิน ถามขึ้นอย่างอดทน เช่นนั้นให้ดื่มน้ำสักอึกได้หรือไม่ ครั้งนี้ชายผู้นั้นไม่แลตามอง กินแป้งทอดเสร็จก็เดินออกไป เขาออกไปเอาน้ำมาให้พวกเราดื่ม ฉือชายอินถามอย่างสงสัย แม้ดูท่าทางไม่เหมือน แต่นางมักจะมองโลกในแง่ดี จูชาอี้ยิ้มเย็น ดูท่าทางคนผู้นั้นแล้ว เหมือนจะไปตักน้ำมาให้พวกเราดื่มหรือ คนผู้นั้นล้างหน้าบ้วนปากแล้ว หลินเห่าเอื้อนเอ่ย ในใจรู้สึกหมดหวัง เขาไม่เคยคิดเตรียมน้ำและอาหารให้พวกเราในสามวัน ไม่กินอะไรยังทนได้ แต่ไม่ดื่มน้ำไม่ได้ สีหน้าจูจ่าอี้ซีดขาวราวกับหิมะ ดังนั้นเขาไม่ได้จะให้พวกเรามีชีวิตรอดออกไปจริงๆ ฉือชายอินได้ฟังดังนั้นน้ำตาก็ร่วงเผาะ ข้า ข้ายังไม่อยากตาย เมื่อวานตอนที่ออกจากจวน แม่ข้ายังบอกว่าซื้อกุ้งมังกรตัวใหญ่มาคู่หนึ่ง หลอกข้ากลับไปจะนึ่งให้กิน กุ้งตัวใหญ่ขนาดนั้น ไม่สามารถใช้มือทั้งสองข้างกางออกให้เห็นความยาวได้ หญิงสาวจึงยิ่งร้องไห้หนักกว่าเก่า หากข้าตายไป พ่อข้าจะไม่ยอมเสียเงินให้ใครเปล่าๆ เมื่อวานตอนที่ถูกจับมาก็นึกว่าเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปจะต้องเสียหน้า ใครจะคิดว่ายังต้องเสียชีวิตอีกด้วย แพร่งพรายออกไป แสงสว่างวาบเหมือนถูกสายฟ้าฟาด ทำให้ความคิดของหลินเฮาทำงาน ตอนแรกรู้สึกถึงจิตสังหารของชายผู้นั้น นางรู้สึกอยู่ตลอดว่าต้องเกี่ยวข้องกับหมอกู้คนนั้น นางสงสัยว่าเป็นอาจารย์หู ต่อมาจูจาอี้ก็ถูกจับตัวมาที่นี่ และเมื่อฉือชายอินถูกจับมา นางไม่เข้าใจการกระทำของชายผู้นั้นเอาเสียเลย จนกระทั่งลืมความสงสัยเมื่อตอนแรกไป ที่แท้ก็เป็นจุดประสงค์ของฝ่ายตรงข้ามนี่เอง จับตัวคนหนูตระกูลที่มั่งคั่งมาติดๆกันสามคน ต้องการทั้งเงินและยังต้องฆ่าปิดปาก เมื่อเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป ยังสับสนอลหม่าน ใครจะมานั่งคิดว่าการที่นางถูกจับตัวมาเกี่ยวข้องกับโรงหมอนั่น ในเมื่อจูจาอี้กับฉือชายอินถูกจับมาจากคนละที่ เป้าหมายของฝ่ายตรงข้ามก็คือ ต้องการปิดบังเรื่องโรงหมอแห่งนั้น รักษาสถานภาพของอาจารย์หูเอาไว้
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ